กิ๊กกันกักกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญด้วยถ่ายละครด้วยกันอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าโปรโมทหรือเปล่า แล้วผู้ชายก็หักหน้ามานู่นนี่นั่นมานะจ๊ะ และเนี่ยน้องมาเจอกันอีกอะไรอีกไม่รู้จะเข้าแบบว่าเขาเรียกอะไรนะน้องเบสเนี่ยน้องตั้นเนี่ยค่ะเขาจะคุยกันได้ไหมอะไรยังไงไหมนะคะไปเดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์เบสแล้วก็ตั้นกันดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเดี๋ยวมีข่าวให้ดูแน่นอนไปดูกันค่ะ
เรื่องนี้คือจะเล่นเป็นมือปืนครับผม
อืม
ชื่อฉินฝูครับผม
เออ
เป็นแนวแบบว่าแนวจีนๆฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ร้ายไหมครับกับบทบาทนี้อะไรยังไง
บทบาทนี้คือเราจะเป็นตัวที่ในเรื่องทุกคนจะตามหาหมด
อืม
ครับทั้งฝ่ายพระเอกทั้งฝ่ายนางเอกแล้วก็ฝ่ายผู้ร้ายอะไรพวกนี้ครับผมก็คือเหมือนกับว่าเราถูกว่าจ้างงานหนึ่งครับไปฆ่า
อืม
ใครสักคนหนึ่งครับ
อืม
เราไม่สำเร็จ เราก็จะถูกอีกฝ่ายที่เราจ้างที่เขาจ้างเราเนี่ยตามฆ่าเราด้วย
อืม
ครับผม
เรียกว่าเป็นตัวพีคของเรื่องเลยไหมครับทุกคนต้องตามหาอะไรอย่างนี้
ไม่รู้ว่าพีคหรือเปล่าสิครับผมเพราะว่าคือตอนนี้คือยังไม่ได้บทเลยแต่ว่าฟังคร่าวๆจากผู้กำกับเล่าให้ฟังว่าจะเป็นแนวนี้อะไรเงี้ยครับจะเป็นแนวแบบว่า เป็นแนวแบบบุรุษไปมาไร้ร่องรอยอะไรพวกนี้
อย่างนี้ก็ต้องมีบูเยอะไหมครับ
<laughs> บูเยอะอยู่แล้วครับถ้าเป็นยูมานี่คือ ยี่ห้อนี่คือ
ขึ้นชื่อว่าบูเลย
โลโก้ต้องเป็นบูครับ
สำหรับตัวเราฟิตขนาดไหนครับ
ก็ได้เรียกความฟิตจากเรื่องที่แล้วครับผู้ดีอีสานครับ
เออ
ก็ได้บูเยอะเหมือนกัน
เห็นว่าต้องกลับมาเจอกับน้องบงน้องเบสอะไรอย่างนี้ อะไรยังไงครับ
<laughs> ครับผมก็ดีที่สุดครับผม
เออ
ก็น้องเบสนะครับดีที่สุด <laughs>
จะได้เข้าฉากไหมเพราะว่ามีเรื่องกรณีกันอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อในเรื่องนี่คือจากที่ทราบมาก็คือเราในเรื่องเนี่ยตัวละครจะเยอะมากแล้วก็บทจะกระจายกัน
ครับ
ค่อนข้างจะเยอะครับบทจะเด่นพอๆกันในเรื่อง ก็ รู้สึกว่าจะไม่ได้เจอเลยนะครับในเรื่องเนี่ยครับแต่ว่าเล่นเรื่องเดียวกัน
ตั้นรู้มาก่อนไหมครับว่าจะมีเรื่องนี้กันด้วย
รู้มาก่อนไหมก็ เพิ่งทราบวันนี้ครับวันเปิดกล้องครับ
ตกใจไหมพี่พอเห็นหน้า
ไม่ตกใจครับเพราะว่า ถ้าเราได้เจอเนี่ยกับละครยูมาในเรื่องต่อไปเนี่ยแสดงว่าเราได้รับการไว้วางใจแล้วจากทั้ง อายุนะครับอายุยุวดีไทยรันครับแล้วก็ผู้กำกับอาเมาชูชัยของอาจชัยครับว่าเรื่องที่แล้วเราทำไว้ดีสมมุตินะครับไม่สมมุติหรอกคือเรื่องจริงครับว่าเรื่องที่แล้วเราแบบว่า ทำได้ดีแล้วก็เรื่องนี้เขาก็เรียกกลับมาติดโผอีกครั้งหนึ่งเรารู้สึกดีใจครับ
ทักทายกันบ้างไหมครับ
โอ้ทักทายครับเรื่องปกติ
เออ ได้คุยถึงเรื่องเก่าๆบ้างไหม
อะไรครับ
ได้คุยถึงเรื่องเก่าๆบ้างไหมครับ
เรื่องเก่าๆคือแบบว่าเราอยู่กับ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตครับเรื่องเก่าๆนี่คือเราจะไม่พูดถึงครับ
อืม เห็นว่าเดินสายโปรโมทละครด้วยก็ต้องไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
กลัวคนจับตามองไหมครับสำหรับตัวเรา
ก็ถ้าเราแบบว่ารู้สึกว่าในการทำงานเราเนี่ยเราเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยพอเราไปทำงานอะไรเงี้ย เราก็ต้องทิ้งปัญหาตรงนั้นไว้ครับปัญหาที่เราอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยเราก็ต้องทิ้งไว้แล้วก็เราก็ต้องเดินหน้าทำงานต่อไปครับผม
ตอนนี้หลายๆคนสงสัยถึงตัวพี่ตั้นว่าประมาณว่าเราไปหลอกเขาอะไรเงี้ยคนยังแบบตีความแบบตีหน้าว่าเราไปหลอกเขาอยู่อะไรยังไงครับ
โอ้โหแบบ เรา ก็คืออันนี้คือแบบว่าข่าวนี่คือมันก็จบไปแล้วครับเราก็เลยแบบว่าเราก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงครับ
อืม อืม
ก็มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ต่างคนต่าง เข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยครับผม
อืมเหมือนประมาณ
ครับเสียงจะอ่อยป่ะเสียง
ว่ามันก็มีข่าวตามหลังออกมาเหมือนประมาณว่าเบสทำของใส่เราเพื่อจะแบบว่า
จะบ้า
เป็นแฟนอะไรอย่างนี้
นี่ยุควิทยาศาสตร์ยุควิทยาศาสตร์ยุ
เออ สำหรับเราเชื่อไหมครับว่าเบสทำของใส่เราอะไรอย่างเงี้ย
ควิทยาศาสตร์ครับยุคแบบว่าเทคโนโลยีมันแบบไม่มีอะไรอย่างนั้นครับผมก็คือแบบว่าเรารู้สึกว่าน้องเขา
อืม
นิสัยดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พอเล่นละครด้วยกันก็รู้สึกว่า
อืม
ก็ได้รู้จักได้คุยกันอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วจริงไหมไหมครับ
แล้วถ้าพี่ตั้นเลือกได้อยาก
ครับผมอะไรครับ
อ่ะ
ถ้าเลือกได้อยากเข้าฉากกับน้องเบนไหมครับเรื่องนี้
โอ้ได้เลยครับผม
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
แต่ดูเหมือนว่าน้องค่อนข้างจะเสียหายอะครับเราอยากจะอะไรยังไงไหมครับ เออ
<laughs> ก็ครับผมก็โอ้ยถ้าน้องเขาเสียหายผมก็ต้องขอโทษด้วยครับ
อืม
ครับผมแล้ว
จะไม่มี
ไม่คิดว่าผู้ชายเสียหายมั้งหรอ
เออ
<laughs> ล้อเล่นนะ
อืมแล้วสำหรับตัวเราคิดว่ากับคุยกับคนของเราลงตัวยังครับ
โอ้ยก็คือมันเป็นคือเป็นแบบ ยังไงเดีย มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วครับก็ทุกอย่างมันก็คือ จบหมดอะไรเงี้ยก็
อืม
เหมือนกับเราก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของ เอ่อ <coughs> เรื่องของชีวิตด้วยอะไรเงี้ยครับผมมันก็ไม่มีอะไร
ครับ อืม แล้วจริงไหมครับตั้งแต่เกิดเรื่องแฟนเราตามแบบว่าโทรตามตลอด24 ชั่วโมงแล้วก็เฝ้าที่กองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่จริงครับไม่มีครับเพราะว่าการที่ผมมาทำงานละครเนี่ยผมไม่เคยให้ใครมานั่งเฝ้าเลยครับ
อืม อืม
เพราะว่าแม้แต่ว่าคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยมาที่กองครับเราก็จะมาทำงานคนเดียวเพราะเรารู้สึกว่า พอมีใครมารอเราที่กองเราจะเขินครับ
อืมแสดงว่าเราก็เชื่อใจกันใช่ไหมครับสำหรับตอนนี้
จะเขิน <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับเราก็ผมก็ ตอบไปหมดแล้วครับไม่มีอะไรตอบ
เออ
มีท่าทีหึงหวงกว่าเดิมไหมคะ
เออ
โอ้ไม่มีครับไม่มีอะไรการหึงหวงไม่มีเลยครับเพราะว่าปัญหาต่างๆที่ จะตามมาในกองถ่ายนี่คือแบบ คือไม่มีครับ
แล้วมีข้อตกลงอะไรกันไหมครับเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมาเหมือนว่าต้องทำตัวยังไงเนี่ยปรับเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ไว้วางใจกันอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้โสดครับ
อืม แล้ว
<laughs> หมด หมดเลยครับผม
กับคนนั้นที่มีที่ว่าเป็นตามโทรหาโทรแบบว่า
แบบว่า ก็ แบบว่าพอ มันแบบ มีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่สถานะที่ไม่เข้าใจกันมันก็คือแบบ
อืม ทำให้ห่างกัน
ก็คือห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมแล้วยังพูดคุยกันอยู่ไหมครับตอนนี้
ก็ทุกคนที่ผมรู้จักก็ยังพูดคุยกันอยู่ครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรไม่ได้โกรธอะไรกันครับเราก็ยังถึงแม้ว่า เราไปด้วยกันไม่ได้แต่ว่ามันก็ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าสถานะ
ใช่ครับผมก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
ตอนนี้ก็โสดสนิท
ครับผมก็ <laughs> สนิทไหมก็โอเคครับผม
เราซีเรียสไหมแบบว่าเออห่างลดสถานะกันเพราะเกิดเรื่องปัญหาต่างๆคราวที่แล้วอะไรเงี้ย ซีเรียสไหม
ซีเรียสไหมเหรอครับก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า เออ แต่ว่าถ้าเราแบบว่ามันผ่านเวลามาได้เนี่ย เราก็จะ
ไม่ทำอย่างนั้น
ไม่ใช่ถ้าผ่านเวลามาได้มันก็จะแบบเวลาก็จะช่วยเยียวยาเราให้เรารู้สึกดีขึ้นพอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเรารู้สึกว่าโอเคมันก็เป็นปัญหาหนึ่งในชีวิตที
อืม่
เข้ามาอะไรเงี้ยครับ
ต้นเหตุของการห่างกันก็คือเรื่องนั้นใช่ไหมคะ
มันก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็คือ ความรู้สึกของความแบบเป็นยังไงเดีย ความรู้สึกของเราเนี่ยอะไรมันก็ คือผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันครับผมขอไม่ตอบแล้วกันครับไม่รู้ตอบยังไงพูดไม่ออกพูดไม่ถูก
เรียกว่าตอนนี้เรามองหาสาวไหมครับหรือว่าโฟกัสแค่งานอย่างเดียวอะไรอย่างงี้
ก็เรื่องงานอย่างเดียวครับผม
เออ
นั่นแหละครับที่จะตอบโอ้โหตอบแทนให้เลยนะขอบคุณครับ
ถ้าจะพูดว่าต่างหากที่แบบทำให้เราโสดจนถึงทุกวันนี้เพราะเรื่องเบสถูกไหมพี่
เออ เรื่อง
โหก็ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมก็ มันก็แบบ ไม่ใช่เรื่องไม่ได้เกี่ยวกับน้องเขาด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่ามันเกี่ยวอาจจะความที่ ความเข้าใจกันน้อยลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะแบบว่า มันอาจจะ หลายๆอย่างครับผมไม่เกี่ยวกับใครมือที่สามอะไรไม่เกี่ยวครับ
ครับ
คือเราเลือกที่จะเดินออกมาหรือว่าเขาขอเดินออกไป
<laughs> ผมก็ตอบไงดีแล้วเนี่ย ก็เอารากฐานที่เข้าใจคือว่า ตอนนี้คือมีแต่เรื่องงานแล้วกันครับ
เจ็บไหมครับผม
อะไรครับโอ้โหเจ็บไหม ในความรู้สึกก็ เจ็บไหม
เฮิร์ต
โอ้ยก็
ตอนนี้ทำใจได้ยังพี่
เออทำใจได้ยัง
เรียบร้อยแล้วเนาะแหมเนาะทำงานตอบไง
ก็ใช่ครับก็แบบพอเรามีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวนะตอนนี้เรา รับผิดชอบเรื่องรายการ Navigator แล้วก็ละครพ่อไก่แจ้ละครคิวบิกเนี่ยโหเราก็ค่อนข้างจะเครียดแล้วครับเพราะมัน ทำไม่ทันครับทำไม่ทันเวลาเยอะอะไรเงี้ยไหนต้องมาเล่นละครไหนต้องมา ถ่ายรายการด้วยอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะอะไรเงี้ยทำให้เราไม่ค่อยได้คิดถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่แล้วครับ โหขอบคุณมากครับผม
มีใครดารามีใคร
ฟิล์มรัฐภูมิ
มันเป็นพระเอกในภาคนี้หรอ
แล้วก็ เออใช่ใน
เป็นไงบ้าง
ค่ะเรื่องนี้เบสรับบทเป็นไปหลิงนะคะก็คือเป็นสาวจีนสาวหมวยนะคะเรียบร้อยอ่อนหวานแล้วก็เป็นคนบอกว่าใส่ซื่อบริสุทธิ์อยู่ใน
อืม
เขาเรียกว่าแบบขนบธรรมเนียมประเพณีอยู่ในกรอบอะไรเงี้ยค่ะก็จะแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็จะแตกต่างจากเรื่องที่ปัจจุบันที่กำลัง
เออ
on air อยู่เรื่องผู้ดีอีสานอะไรเงี้ย
ผู้ดีอีสานมันจะร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันพลิก
จะออกร้ายนิดๆเป็น
character เลยไหม
ใช่อันนี้ก็จะเป็นเรียบร้อยเหมือนกลับมาย้อนวัยเหมือนเรื่องโดนัทแห่งสยามเลยอะหลายคนบอกว่าเหมือนคือบอกว่าหลังจากภาพ
อืม เออ
fitting ออกไปอะค่ะก็มีแฟนคลับบอกว่านึกถึงโดนัททันทีเลยด้วยทรงผมด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมเรื่องนี้เราต้องคู่กับใครเป็นพิเศษไหมครับ
คู่กับพี่ตะวริศค่ะก็คือเหมือนเราจะเป็น
อ๋อ
จริงๆหลายคนจะสงสัยว่าไปหลิงคือใครเพราะว่าในนิยายไม่มีนะคะอันนี้เป็นการเขียนบทเพิ่มขึ้นมาเพื่อขยายความตัวละครของหยงเหวินก็คือพี่ตาวริศพี่ตาเขาจะรับบทร้ายอะค่ะซึ่งเบสแบบหลงรักเขาอะไรเงี้ยจนได้แต่งงานกับเขาแต่สุดท้ายเขาก็จัดการเก็บเราเพราะเรารู้ความจริงบางอย่างอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาเป็นคนไม่ดี
อืม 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 ยากไหมครับต้องมาพลิกเล่นแบบว่าเรียบร้อยสาวนิ่งๆอะไรอย่างนี้
ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะเหมือนเราได้กลับมาเล่นบทบาทที่เคยเล่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับบทพวกบทร้ายจะยากกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ซื่อ
อืม เออ อืม อืม ถ้าเห็นเรื่องนี้แบบว่าต้องมาเจอพี่ตั้นอีกด้วยอะไรอย่างงี้จะได้มีเข้าบทด้วยกันอีกไหม
ไม่มีค่ะไม่เกี่ยวกันคนละ
เออ
part ค่ะเขาจะเป็น part ของมือปืนของเบสจะอยู่ทางแบบทางบ้านกับพี่หนุ่มสันติสุขค่ะ
อ๋อ อืม
ก็คือจะไม่ได้เจอกันเลย
เอาวันนี้
ไม่เจอค่ะไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ
อืมอืม วัน
ไม่นะคะคือตอนแรกต้องบอกว่าเบสเนี่ย fitting เรื่องนี้นะคะตอนแรกไม่ทราบว่ามีพี่ตั้นเล่นคือพี่ตั้นเพิ่งมาทีหลังอะค่ะของเบส
อืม อ๋อ
fitting ก่อนเนี่ยค่ะแล้วได้รับการติดต่อมาก่อนแล้ว
เพิ่งรู้ตอน fitting ใช่ไหมครับ
ตอน fitting เขาก็ยังไม่ทราบค่ะเพราะว่าพี่เขาไม่ได้
อ๋อ
fitting ค่ะ
ตกใจไหมครับ
ผู้ใหญ่ได้บอกก่อนไหมคะว่าเออจะต้องมีมาอะไรอย่างนี้
อ่า
ไม่มีค่ะ
แล้วไม่ได้ถามเราด้วย
อืม
ไม่มีค่ะไม่ได้ถามเพราะว่าเบสคือจะไม่ค่อยได้ถามว่าใครเล่นจะถามแค่ว่าพระเอกนางเอกเป็นใครอะไรเงี้ยแค่นั้นแล้วเบสต้องประกบกับใครบ้างเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ตกใจไหมครับพอมาอ้าวพี่ตั้น
เอออะไรจดกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะเพราะว่าเบสเชื่อว่าถ้าเบสยังทำงานร่วมงานกับทางช่อง3หรือค่ายยูมายังไงก็ต้องมีโอกาสร่วมงานกับพี่ตั้นอยู่แล้วค่ะ
อืมแสดงว่าแล้ววันนี้ทำไมถึงไม่ให้สัมภาษณ์คู่กันเพื่อจะได้แบบว่าเคลียร์ให้ชัดเลยเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
ยังไงก็ต้องวนกัน เบสว่า สัมภาษณ์แยกดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสัมภาษณ์คู่เพราะว่าคือถ้าสัมภาษณ์คู่จริงควรจะเป็นแบบว่าเป็นคู่รักกันมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนสัมภาษณ์อย่างนั้นมากกว่า
อืม อืม วันนี้แบบว่าได้มีการคุยกันยังครับแบบว่าเมื่อกี้เข้าพิธีอะไรอย่างเงี้ยได้มีการคุยหรือทักทายกันบ้างไหม
มีค่ะมีทั้งไทยก็เบสยังสอนพี่เขาใส่คอนแทคเลนส์อยู่เลยคือต้องบอกว่าคือในเรื่องพี่เขาจะต้องตาข้างหนึ่งเป็นต้ออะไรเงี้ยสีเทาๆแล้วเขาใส่ไม่เป็นเขาก็เลยให้เบสบอกว่า
อืม อืม อ๋อ
ช่วยสอนให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นพรีเซนเตอร์คอนแทคเลนส์อยู่ไงเขาก็บอกว่าให้พรีเซนเตอร์สอนหน่อยอะไรเงี้ยก็สอนมันก็ใส่ไม่ได้ก็ยังเลยไม่ได้ใส่
อ๋อ อืม แสดงว่าตัวเราก็ไม่ได้หนักใจเนอะที่จะแบบว่าพูดคุยกันอะไรอย่างงี้
ไม่ได้หนักใจค่ะของเบสมองว่าเรื่องมันจบไปนานมากแล้วค่ะแล้วเบสก็ไม่ได้ถือไม่ได้ติดใจอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเป็นนักแสดง
อืม อืม
มืออาชีพเราก็ต้องร่วมงานได้แล้วก็ต้องตัดเรื่องส่วนตัวออกอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
อืม อืม
คิดอะไรแล้วค่ะ
กลัวทางแฟนเขาจะเข้าใจผิดไหมครับเพราะว่าเออก็มากลับมาเจอกันอะไรอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะไม่
อืม
เลย
ไม่ได้กลัวว่าจะเป็นปัญหาซ้ำเดิมใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
แฟนเราหวั่นใจเราว่าไงครับ
เขาก็มีเป็นห่วงบ้างค่ะเป็นห่วงลักษณะเรื่องของว่ากลัวเราจะอึดอัดเวลาที่ต้องร่วมงานหรือต้องเจอหน้าแต่เบสบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราทำงานมาระดับนี้แล้วขนาดนี้แล้วเนี่ยเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องเล็กมากเลยอะค่ะแล้วยิ่งแบบมันผ่านมากี่เดือนแล้วอะตั้งแต่ต้นปีแล้วอะค่ะนานแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วอะค่ะ
อืม อืม อืมได้คุยกันบ้างไหมครับกับแฟนแบบมีเรื่องนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยคุยกันไหมกับเรื่องพี่ตั้นอะไรกับปรึกษากัน
มีเขาทราบค่ะว่ามีเล่นด้วยเพิ่งมาทราบในช่วงประมาณ
อืม
2-3 วันนี้เองค่ะ
อืมล่าสุดมีข่าวเหมือนประมาณว่าเราจะแต่งงานมั่นเงียบอะไรไปลองชุดแต่งงานอะไรยังไงครับ
ก็อย่างที่เห็นกันนะคะก็คือเป็นลองชุดเพื่อที่ไปถ่ายโฆษณาคอนแทคเลนส์นะคะเบสเป็นพรีเซนเตอร์ไงคะแล้วคอนเซปต์มันเป็นแบบว่าเจ้าหญิง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะก็เลยลองชุดเป็นชุดแต่งงานชุด wedding อะค่ะแล้วพอดีพี่เขาไปช่วยเลือกแล้วช่วยดูที่มันเหมาะกับเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โฆษณาจะออกเร็วๆนี้ค่ะ
หลายคนก็ตกใจเห็นว่าพวกเราไปเที่ยวต่างประเทศกันมาอะไรเงี้ยคิดว่าฮีโร่จะขอเราแต่งงานตอนนั้นอะไรอย่างนี้เออ
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่มี
ไม่ได้มั่นเงียบอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ ไม่มีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วแค่เพิ่งรู้จักกันได้ประมาณแค่ 3 เดือนยังไม่รีบร้อนจริงๆก็คือใช้ขอใช้เวลาศึกษากันหน่อยสักพักหนึ่งค่ะยังไม่ได้แบบด่วนรีบร้อนได้มากเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหามาหลายรูปแบบแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าถ้าเรารีบหรือเราใจร้อนเนี่ยเราโอกาสที่จะผิดพลาดอีกมันมีค่ะ
อืม เออ เพื่อนในวงการมาเม้นแสดงความยินดีเขาตกใจไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่าเราเขียนแท็กติดไปให้
เยอะมาก เยอะมากค่ะมีบางทีมีผู้ใหญ่ก็งงเหมือนกันค่ะก็แบบว่า
อืม
congratulation มีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่บอกว่าคิดว่าเราจะแต่งงานก็เลยแบบ
เออ เออแสดงความยินดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs> ไม่มีค่ะยังตอนนี้ก็โสดอยู่ค่ะยังไม่มีอะไร
แล้วทริปสวีทหวานที่ญี่ปุ่นป่ะที่ไปญี่ปุ่นที่เกาหลี
ไม่ใช่ค่ะไต้หวัน
อ๋อไต้หวันเป็นยังไงบ้างครับได้มีการขออะไรอย่างงี้ไหมตีตาจองอะไรอย่างงี้
ไม่ ไม่มีค่ะคือทริปนั้นคือเบสไป meeting แฟนคลับไต้หวันที่นู่นนะคะพอืดีละครเบสไป
อ ม
on air อยู่อะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีพี่เขาเป็นคนไต้หวันเขาก็เลยช่วยเป็นล่ามให้
อืมพี่เขาได้มีขออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มี <laughs> ยังไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวรอก่อนสัก3
เออ
ปีแล้ว
เออ
เมื่อกี้บอกว่าโสดอยู่สถานะยังไงเอ่ยตอนนี้กับ
ไม่ใช่โสดคือไม่ได้แต่งงานไง
อ๋
อ๋อ
ไม่
อ
แต่คือมีแฟนแล้ว
ได้
แต่ฮีโร่คือหนุ่มคนสนิทปะ
คือมีคนคุยค่ะก็สนิทค่ะ
เนาะ
เป็นแฟนเนาะ
ยังไม่เรียกว่าแฟน
เออ
ขอใช้เวลาสักพักนึงก่อนเพราะ3 เดือนเบสว่ามันเร็วไป 3 เดือนเองค่ะ
กี่เดือน กี่ อืม
มันยังเร็วไปคือ ขอเวลาสักพักนึงก่อนขอเวลาศึกษาให้รู้จักนิสัยใจคอกันมากกว่านี้ก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะดีหรือไม่ดีไงเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเงี้ยคนที่เราคิดว่าดีก็ไม่ดีคนที่เราแบบคิดว่าไม่ดีเขากลับดีอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องใช้เวลาสักพัก
อืม แต่สำหรับเบสเหมือนประมาณว่าฮีโร่น่าจะใช่เพราะเห็นในอินสตาแกรมค่อนข้างจะหวานแล้วก็มีรูปคู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่
ใช่ไหมก็คือณเวลานี้ก็ happy อะค่ะก็ถือว่าโอเคที่สุดนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้บอกว่าชัดเจนอะไรมากมายอะค่ะใช่
อืม เข้ากับครอบครัวเราได้ดีไหมครับหรือว่ามีการไปแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่เรายังครับ
ยังค่ะแค่มีทักทายสวัสดีเวลาเจอที่แบบมารับที่บ้านอะไรเงี้ยเท่านั้นเองยังไม่ได้มีถึงขั้นว่าไปกินข้าวหรืออะไรขนาดนั้นค่ะ
อืม อ๋อ อืม เออ โอเค
คุณพ่อแม่บอกว่าให้ดูดีๆค่ะเขาก็เห็นเราเจอแบบหลายคนหลายประเภทแล้วคนมาหลอกเยอะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เป็นห่วงว่าเราเป็นคนเชื่อคนง่ายเขาก็เลยบอกว่าคือจะคบกับใครคบได้แต่อยู่ในสายตาของพ่อแม่ค่ะก็คอยดูแลใกล้ชิดคุณพ่อก็มาอยู่ด้านหลังเนี่ย
อืม ครับ อ่า
ถ้าบอกว่าเข็ดนี่เข็ดใช้คำว่าเข็ดได้ไหมเข็ดจากความรักครั้งก่อน
โอ้ถามไปซะเยอะเลย เข็ดกับเรื่องราวเก่าๆอะไรอย่างนี้
เรียกว่า เข็ดกับคนหลอกลวงดีกว่าเข็ดกับคนที่ไม่จริงใจดีกว่าค่ะเพราะว่าคือคนที่ดีๆมันยังมีอีกเยอะค่ะถ้าเราไปมัวเข็ดกับความรักแล้วก็เราก็เท่ากับเราปิดกั้นตัวเองไงเบสมองว่าคนดีๆยังมีอีกเยอะแต่เราแค่โชคร้ายที่เจอคนไม่ดีเท่านั้นเอง
อืม อืม อืม
แล้วถือว่า3 เดือนที่ผ่านมาพี่เขาสอบผ่านไหมครับ
สอบผ่านสำหรับเบสว่าโอเคนะคะถือว่าดีก็คือพี่เขาเป็นคนเปิดอะค่ะเหมือนเป็นคนเปิดเผยว่าคือเขาจะไปไหนมาไหนคือเขาจะบอกเราโดยที่เราไม่ต้องแบบไม่ต้องถามเขาอะไม่ต้องจี้ว่าทำอะไรไหนคือเขาจะบอกนะว่าอาทิตย์นี้เขาจะไปไหนบ้างแล้วว่างวันไหนเดี๋ยวว่างเจอกันได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบเขาบริสุทธิ์ใจเขาก็จะบอกหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่านสิ อืม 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 ก็เรียกว่าเติมความหวานอยู่ตลอดเวลาเนาะ
เรียกว่าช่วงกอบโกยโปรโมชั่น <laughs> ต้องกอบโกยค่ะ
โอเค โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เขาฟังมา
อะไร เบสไม่ต้องให้สตาร์นิวสัมภาษณ์นะ
มีการตัดพ้อว่าปีกว่าแล้วหมดไปแล้ว
ฉันจะไปดึงมองนินมา